เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้มาเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างแรกเลยฮะเรื่อง skin เนี่ยผมแบบมีคนคอมเมนต์ว่าคิดถึงเนี่ย skin ที่มันเป็นตาฟ้านะครับผมก็เลยบอกว่าเปลี่ยนกลับมาให้นะเพราะแบบปกติเนี่ยผมจะใช้เป็น skin ไอตาโตใช่ไหมซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะเป็น skin แนวปั่นๆนะฮะแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นแบบ skin ดั้งเดิมของผมเลยนะฮะก็แบบคิดถึงเหมือนกันนะครับผมก็จะกลับมาใช้ในสักพักละกันนะครับเอาล่ะและสำหรับหน้าปกแรกเลยนะฮะก็จะเป็นแบบว่าวิธีในการสร้างบ้านที่เล็กที่สุดในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งจากที่ดูเนี่ยค่อนข้างเล็กจริงๆเลยนะครับมาอย่างแรกเนี่ยเราก็จะมาตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็เราจะขุดลงมาประมาณ4บล็อกนะครับมา1 2 3 4 แบบนี้นะครับผมแล้วก็วางนั่งร้านไปนะครับ1 2ไปนึงนะวางให้มันขึ้นมาครับประมาณ4บ้าฟืบนี่จะไปตรงนี้พอดีนะครับผมแล้วก็ trapdoor ผมนี่ spruce trapdoor วางรอบๆฮะปึ๊บวางเป็นภาษามุมนะครับแต่มุมนี้เนี่ยไม่ต้องวางนะครับผมก็จะเป็นแบบทางเข้าของเรานั่นเองซึ่งวิธีการเข้าเนี่ยกด shift ลงมาแบบนี้เลยครับฟืบโอเคและนี่ก็จะเป็นบ้านของเรานะครับอย่างแรกเลยขุดไปก่อนเลยฮะฟืบแบบนี้นะครับผมทุกทิศเลยนะของที่จำเป็นในบ้านเราเนี่ยอย่างแรกก็จะเป็นกล่อง craft เลยนะครับแล้วก็เตาเผานั่นเองวางไปก่อนนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยน่าจะต้องมีเตียงด้วยนะครับผมซึ่งเตียงเอาเป็นมุมนี้แล้วกันครับเตียงของเราเป็นสีอะไรเดียสีแดงแล้วกันเนาะวางไปครับผมปึ๊บแล้วก็ในบ้านเนี่ยตอนนี้ไม่มีความสว่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็น lantern สักอันหนึ่งครับผมนี่แปะไว้ตรงนี้แล้วก็จริงๆตรงนี้เนี่ยควรจะใส่เป็นกล่องนะครับแต่ว่าถ้าเราใส่กล่องเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวลองวางดูแล้วกันนะเห็นไหมมันจะเปิดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นใส่เป็นบาเรลเอานะครับมันคือกล่องเหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยในพื้นที่มันเหลือแล้วครับเราจะแบบทำเป็นเพาะปลูกนิดนึงนะครับผมเนี่ยตรงนี้ใส่เป็นน้ำนะครับแล้วก็พอดีไปเลยครับเจ้านี้ปลูกอะไรดีวะเอาเป็นข้าวแล้วกันนะครับนี่ปลูกข้าวไปครับผมก็จะเป็นบ้านที่แบบใช้พื้นที่มันคุ้มนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังว่างใช่ไหมโต๊ะ enchant นะครับผมนี่ใส่ไปเลยฮะเจ้าวันนี้โอ้โหเขาเรียกว่าใช้พื้นที่แบบคุ้มๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองนอนดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้เนี่ยกดนอนไปเลยครับเจ้านี้มันก็จะเป็นแบบอยู่ในห้องแคบๆนะครับตื่นมาจะหัวติดอะไรหรือเปล่านะปึ๊บเฮ้ยติดจริงด้วยผู้ชมได้อ๋อมันโดนไอ้ตรงนี้ใช่ไหมไอ้เกี่ยวกับ lantern หรือเปล่าวะแป๊บนึงขอย้ายที่ก่อนครับเอาไปตรงนี้แล้วกันมาขอนอนใหม่นะครับรอบนี้จะเป็นอะไรวะเนี่ยปึ๊บติดไหมติดไหมโอเคไม่ติดแล้วนะครับผม <laughs> ออกมาตรงนี้ได้ฮะเมื่อกี้แบบมันน่าจะติด lantern นะผมว่าจัดว่าใช้ได้เลยนะสำหรับบ้านจิ๋วนี้นะครับซึ่งพื้นที่เนี่ยเล็กจริงๆนะเนี่ยแค่1บล็อกเองนะครับผม1บล็อกแล้วก็ลงมาเงี้ยฟืบเราจะใส่อะไรเพิ่มเติมเนี่ยได้หมดเลยนะครับอันนี้แบบแล้วแต่ไอเดียเลยนะสมมติคุณผู้ชมจะใส่อุปกรณ์เพิ่มเนี่ยก็ยัดเข้าไปได้เลยฮะ smoker อะไรพวกเนี้ยนะครับผมนี่ก็ยัดให้มันเต็มไปเลยนะครับมาถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปสร้างได้เลยนะสำหรับดีไซน์บ้านนี้นะครับผมบ้านที่เล็กที่สุดฮะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะฮะก็จะเป็นแบบว่าการสร้างคอม Apple ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแบบว่า iMac อะไรเงี้ยคอม Apple อย่างนั้นเหรอฮะเอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวสร้างเป็นกำแพงก่อนนะครับผมเอาเป็นคอนกรีตสีขาวแล้วกันครับโอเคผมมาอย่างแรกเลยนะครับก็วางเป็น dark oak เนี่ย2อันแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็จะขุดตรงนี้ไปนั่นเองนะครับซึ่งเราจะวางเป็น armor stand นะครับผมแล้วก็ใส่หมวกเหล็กให้มันครับซึ่งถ้าอยากให้มันตรงๆเนี่ยเราใช้เป็นเครื่องปล่อยมาก็ได้นะครับแบบ dispenser อะไรเงี้ยใส่เป็น armor stand ออกมาแบบนี้นะครับนี่คือแบบจะตรงเป๊ะเลยนะครับผมแล้วก็ใส่หมวกไปแบบนี้ครับอย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะวางมาแบบนี้แป๊บหนึ่งนะถามว่าทำไมนะครับผมคือเราจะวางบันไดเนี่ยให้มันกลับด้านแบบนี้นะครับปุ๊บได้ป่าวะเนี่ยถ้าตรงด้านในนี้เนี่ยมันโล่งนะครับผมแล้วเราก็จะดันลงมานั่นเองนี่วาง piston แบบนี้ครับปุ๊บแล้วก็ redstone ดันลงมาครับผมนี่เอ้ยได้ทำไมมันมืดวะหรือเป็นเพราะ shader หรือเปล่าวะเนี่ยโอเคเป็นเพราะ shader จริงด้วยนะครับเอาเป็นว่าปิด shader ไปก่อนแล้วกันแล้วอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำธงกันดีกว่านะครับก็จะเป็นธงดำก่อนนะครับแล้วก็เป็นสีเทานั่นเองถ้าเป็นขอบจอแบบนี้นะครับฟึบจัดไปแล้วก็ต่อไปจะเป็นสีขาวครับผมเลือกเป็นขีดตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วกดมาเลยครับเจ้าวันนี้วางไปตรงนี้ได้เลยนะครับปุ๊บมันจะเป็นเหมือนแบบ iMac ของ Apple พอดีเลยนะครับดูดิโอ้โห ดูยังไงก็ใช่นะแต่แบบขาดแค่แอปเปิลตรงกลางนะครับซึ่งมันทำไม่ได้นะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะแค่นี้ใกล้เคียงแล้วนะผมว่าอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเพิ่มดีกว่านะครับก็ตรงนี้ต้องมีกระถางซะหน่อยนะครับใส่เป็นแบบต้นแมงโกรฟนะครับผมเพิ่มความแบบสวยงามอะไรเงี้ยแล้วก็ด้านข้างครับผมมีคอมแล้วก็ต้องมีเมาส์ใช่ไหมล่ะนี่วางเป็นด้านนี้นะครับถ้าแบบวางเป็นด้านนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่อ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบวางเมาส์แนวนอนมากกว่านะครับนี่ก็เลยต้องวางแบบนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยมีโต๊ะแล้วก็ต้องมีเก้าอี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะวางเป็นควาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็น trapdoor มาแบบนี้นั่นเองครับฟึบจัดไปและเราก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับคอมพิวเตอร์ของเราครับเป็นคอมแบบ iMac นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราใส่ shader อีกรอบหนึ่งดิมันไม่ได้จริงเหรอปึ๊บใส่มานะครับว่าเนี่ยพอใส่ shader ปุ๊บตัวนี้มันจะมืดเลยคุณผู้ชมตัวหมวกเหล็กของเรานะครับมันกลายเป็นดำปิดเลยอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครเอาไปสร้างเนี่ยก็ต้องแบบยอมรับเรื่องนี้นะฮะถ้าจะใส่ shader เนี่ยและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปฮะก็จะเป็นแบบว่าการสร้างกับดักในเกม Minecraft นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นกับดักแบบเหมือนเราเข้าไปเก็บ item เนี่ยแล้วก็จะมีอะไรมางับนะครับผมอย่างแรกก็เอา command block มาก่อนเลยนะครับแล้วก็วางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผมเอาเป็นตรงนี้แล้วกันมาวางไปครับสำหรับคำสั่งเนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยนะครับนี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดเป็น repeat ไว้ครับผมทีนี้เนี่ยอ่ะหยิบคันโยกมาแล้วกันนะครับแปะไว้ก่อนนี่คือยังไม่เริ่มใช้งานนะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็นแบบเอาพวกแร่มาแล้วกันเป็นกับดักนะครับผมประมาณนี้แล้วกันแล้วเราก็จะโยนไปเลยฮะฟืบกระจายกระจายไปครับผมเอาล่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโยกไปฟึบไหนดูซิจะเป็นยังไงครับเจ้านี่เฮ้ยไอ้หนูนี่จะโดนงับปะเนี่ยเอ้าไม่โดนเหรอแล้วเป็นเราอ่ะเฮ้ยคุณผู้ชมเดินมาปุ๊บมันจะงับเลยอะไรวะเนี่ยโอ้โหตาลายจะจัดนะครับเฮ้ยเก็บได้เก็บได้เดินมานะครับโดนงับไปโอ้โหมันก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวลองโดนอีกรอบนึงครับเดินมาแบบนี้แล้วก็งับโอ้โหเจ็บครับผมไม่มาเจ็บแบบนี้เนี่ยคือสำหรับคำสั่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบถ้าเราเข้าใกล้ item เนี่ยมันจะมีแบบ evoker fang มางับนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่แบบโหดร้ายมากๆเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเราโยนเนี่ยมันก็จะมีออกมาเหมือนกันนะครับดูดิฟืบเฮ้ยเราสามารถทำ damage ได้นะเอาจริงเนี่ยไปเดินมาแบบนี้ครับผมสวัสดีลุง villager อยากโดนงับไหมโยนไปครับฟืบโอ้โหเราตายก่อนเลยฮะอะไรวะเนี่ยเจ้าแก่โดนงับปะโยนไปฟืบโอ้โหมีแต่เราอะทำไมอะแกะโดนด้วยกันเปล่าเพื่อนแต่วันนี้โยนใส่แกะไปครับปึ๊บโอ้โหแกะโดนด้วยคุณผู้ชมดูดิเฮ้ยเราสามารถใช้โจมตีได้เหมือนกันนะเนี่ยสมมติเจอ creeper แล้วนะครับเราจะใช้กับดักนี้ในการต่อสู้ได้อย่างนั้นเหรอวางไปเอาล่ะทีนี้นะครับผมมาดิ creeper โยนไปเลยฮะ item ของเรานะครับงับไปโอ้โหระเบิดทันว่ะนึกว่ามันจะตายก่อนนะครับก็นั่นแหละคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบกับดักที่ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับไงเจ้าแกะโดนซะหน่อยไหมโอ้ได้งับรัวๆเลยเหรอคือถ้าเราโยน item แล้วแบบเรายืนค้างไว้เนี่ยมันก็จะงับอยู่แบบนี้เลยนะฮะดูดิน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชมดูดิถอยห่างออกมานะครับนึกอะไรดีๆออกแล้วมาผมจะเสกกองทัพซอมบี้ไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยผมจะโยน item ไว้ตรงนี้ครับไหนดูซิมันจะเป็นยังไงมาดิครับนี่ผมจะให้มันขึ้นมาแบบนี้นะผมเป็นเหมือนแบบเครื่องสับอ่ะว่ะมันสามารถช่วยเราได้นะเอาจริงอ่ะถ้าเราใช้มันถูกวิธีนะครับมาเลยเพื่อนจังหวะนี้นี่โดนงับไปดิครับมาดิมาดินี่ไอจิ๋วโดนนะครับผมแต่ว่าไม่ถึงกับตายนะแต่แบบผมว่ามันใช้งานได้ดีเลยแหละสำหรับกับดักนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยไปใช้ได้เลยนะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปฮะก็จะเป็นแบบว่าการทำรั้วไฟฟ้าในเกม Minecraft โดยที่แบบไม่ต้องใช้ mod เลยนะครับผมอย่างแรกเลยไปนึงเขาได้ใช้เป็นโซ่แบบนี้นะครับแล้วก็บล็อกเหล็กนะครับผมจัดไปเอาเป็นว่าวางขึ้นมาก่อนเลยแล้วกัน3บล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็เว้นประมาณไหนดีนะตรงนี้แล้วกันครับโอเคแล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะวางโซ่มาเลยนะครับปึ๊บเป็นรั้วไฟฟ้าอย่างนั้นเหรอเอาล่ะวางเสร็จแล้วนะครับทีนี้เนี่ยชั้นล่างนะครับผมทุบไปถามว่าทุบไปทำไมฮะเราจะใส่เป็นน้ำนั่นเองนะครับผมนี่ใส่น้ำให้มันเต็มเลยอันนี้คือความลับเลยฮะสำหรับแบบรั้วไฟฟ้าเนี่ยครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาปลาปักเป้ามาใส่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอปิดก่อนใส่เป็นพรมสีเขียวไว้นะครับให้แบบสีมันเข้ากับหญ้าอะไรแบบเนี้ยเอาล่ะวางเสร็จแล้วนะครับอย่างต่อไปเนี่ยมาเดี๋ยวเราจะใส่แบบเป็นปลาในตรงนี้เลยแล้วกันเนาะไหนว่าไอ้ถังที่แบบมีปลาปักเป้าเนี่ย puffer fish นะครับเราจะยัดมันเข้าไป เอาเยอะๆเลยครับผมจัดไปฮะเจ้านี้พอเยอะพอแล้วเนี่ยเราก็จะปิดตรงนี้ครับเอ้ยปิดไม่ทันนะคุณผู้ชมขออนุญาตดันมันลงมาแทนนะครับน่าจะได้อยู่นะนี่ดันลงไปครับผมเจ้าวันนี้อ่ะเออได้ผมไปปิดไอ้คำสั่งนั้นก่อนดีกว่าเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะว่ายังอยู่หรือเปล่านี่อยู่ประมาณนี้นะครับผมมาทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่ากับดักมันจะได้ผลหรือเปล่านะครับเดินมาผมเจ้านี้อ่ะยังไม่มีช็อตไฟฟ้าอะไรว่ะอ๋อคุณผู้ชมผมรู้แล้วทำไมถึงไม่โดนนะครับก็ผมปรับเป็น peaceful อยู่นี่หว่านี่ easy จัดไปครับนี่เจ้าวันนี้โดนแล้วผมสำหรับรั้วไฟฟ้านะครับโอ้โหช็อตใหญ่เลยอะไรวะเนี่ยกระเด็นเลยฮะค่อนข้างแรงเลยนะครับผมซึ่งยิ่งแบบใส่ไปเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะแรงเท่านั้นเลยนะครับมาเอาใหม่ดิขอเช็คก่อนตอนนี้มีกี่ตัวแล้วฮะเยอะจะจัดอะคุณผู้ชมดูดิเยอะมากอะไม่ตายให้มันรู้ไปดิมาครับผมรั้วไฟฟ้าของเรานะครับเดินมาใกล้ครับผมโดนเข้าไปโอ้โหเนี่ยกระเด็นแล้วผมแรงมากคุณผู้ชมแรงมากดูดิใหญ่แล้วจะตายแล้วฮะโอ้โหรั้วนี่มันแรงจริงเลยว่ะกระเด็นตายไปเลยฮะซึ่งมันน่าจะมีผลกับแค่เราหรือเปล่าวะหรือแบบลุง villager จะโดนปะขอลองแป๊บนึงฮะวางลุง villager ไปแบบนี้นะครับผมลุงโดนหรือเปล่าฮัลโหลเนี่ยเราโดนแล้วเนี่ยลุงไม่โดนเหรอบ้าไปแล้วลุงไม่โดนได้ไงวะเนี่ยเจ็บเลยฮะเจ้านี้ตายเนี่ยครับผมซึ่งถ้าใครสนใจกับดักนี้เนี่ยเอาไปสร้างแบบปกป้องบ้านตัวเองได้เลยนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันเอาไว้ปกป้องอาจจะผู้เล่นด้วยกันมากกว่านะครับไอ้กับดักนี้เนี่ยเป็นรั้วไฟฟ้าที่โหดมากแล้วผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะฮะก็จะเป็นแบบว่าจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าเราเนี่ยเอา Silk Touch กับ Fortune มาใส่ด้วยกันนะครับซึ่งปกติเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะเอาล่ะเนี่ยคุณผู้ชม Silk Touch นะครับผมใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็พอเราจะใส่ Fortune เนี่ยมาใส่ไม่ได้ครับผมคือแบบ2อันนี้เนี่ยมันไม่ควรอยู่ด้วยกันแต่ว่าถ้าเราใช้คำสั่งในการเสกล่ะฮะไหนดูซิมันจะเสกได้หรือเปล่านะครับจากนี้ enter ไปดิครับแล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นแบบ Silk Touch รวมกับ Fortune 3ไปแล้วนะครับเอาล่ะทีนี้เนี่ยเราต้องมาลองดูว่าผมว่ามันจะขุดได้หรือเปล่านะ3 2 1ขุดไปเลยครับฟืบเอาล่ะได้มาเป็นแบบ Silk Touch ว่ะคุณผู้ชมอ่ะลองใหม่นะจากวันนี้วางไปครับ Fortune 3บวกกับ Silk Touch เนี่ยผมขุดไปแบบนี้ก็ยังคงได้แบบเป็น Silk Touch มานะฮะแต่ว่าถ้าเราเพิ่มระดับ Fortune ล่ะอ่ะเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้จะเป็น3ใช่ไหมครับเดี๋ยวลองแบบสัก100เลยกันมา Fortune 100เนี่ยผมจะช่วยหรือเปล่านะเนี่ยคุณผู้ชม100เลยนะครับลองขุดไปดิครับปึ๊บจัดไปฮะโอ้ไม่เห็นได้เลยคุณผู้ชมไม่ช่วยเลยเหรองั้นก็ต้องเอาเวลตันไปเลยครับ255นะครับผมมาดิมาดิต้องได้แล้วเปล่านี่อันนี้255เลยนะครับ Fortune แต่มี Silk Touch อยู่ไงโอ้โหยังไงก็ไม่ได้คุณผู้ชมคือการที่มี Silk Touch เนี่ยยังไงมันก็จะขุดได้ตัวบล็อกมันเองนะครับแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนใหม่แล้วครับให้แบบ Silk Touch เนี่ยเป็นเวล0ล่ะตอนนี้มันเป็นเวล1อยู่ไง Silk Touch เวล0นะครับจัดไป Silk Touch จะเป็นเวล0นะครับแต่ว่า Fortune เนี่ยจะเป็น255เลยไหนดูซิจะโหดแค่ไหนครับผมเจ้านี้ขุดไปดิครับเออว่ะคุณผู้ชมพอ Silk Touch เป็นเวล0เนี่ยเหมือนมันจะไม่ทำงานแล้วนะครับแล้วก็จะได้แร่มาตามปกติแล้วครับผมก็เป็นแบบว่าการไขข้อสงสัยนะครับว่าแบบถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะฮะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปผมก็จะเป็นแบบว่าการ MLG มาที่โลกนั่นเองนะครับซึ่งเหมือนมันจะเป็นresource pack เนี่ยที่ทำให้โลกของเราเนี่ยเป็นวงกลมนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะก็จะเป็น resource pack ของ Animal Crossing นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่าเอาล่ะจากวันนี้โลกกลมแล้วนะครับดูดิโอ้โหเป็นแบบนี้เลยนะครับเหมือนแบบเราวิ่งวนรอบโลกอ่ะผู้ชมดูดิค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะครับแบบนี้เนี่ยแต่ว่าถ้าเราบินขึ้นมาแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะฟื้บขึ้นมาแบบนี้ครับผมมันก็จะเป็นเหมือนแบบเราบินออกมานอกโลกเลยเห็นปะไหมครับมันก็จะเป็นโลกกลมๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมา MLG กันนะครับผมไหนโดเซ่จะทำได้หรือเปล่านะไปนึงเอาจุดดีๆก่อนประมาณตรงไหนดีวะเอ้ยได้เวลาเราขยับแบบเนี้ยเหมือนแบบเราบินรอบโลกเลยอะโลกมันหมุนนะครับผมไม่เท่ว่ะมาถังน้ำหนึ่งอันนะครับเจ้านี้จะได้หรือเปล่านะเอาให้สูงๆเลยเจ้าวันนี้นะครับผมกี่ร้อยบล็อกวะเนี่ย200นะครับรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวเรามาดูนะผมเจ้าวันนี้โดดไปดิครับ MLG แบบบนโลกนะครับผมลงมาแบบนี้เจ้าวันนี้ วางไปดิครับเอ้ยคุณผู้ชมรอดด้วยว่ะดูดิวางทันพอดีเลยนะครับเป็นการ AOG แบบตกมาบนโลกฮะสุดยอดจัดเดี๋ยวเราไปตอนกลางคืนบ้างดีกว่า Time set midnight นะครับแล้วก็บินขึ้นมาครับผมฟืบจัดไปโอ้โหนี่เหมือนแบบอยู่นอกโลกจะจัดเลยดูดิเหมือนแบบอยู่บนอวกาศเลยนะครับเอาล่ะอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมเราจะทำสำเร็จหรือเปล่าเป็น survival นะครับแล้วก็ลงไปเลยครับผมมาโดดลงมาบนโลกแบบนี้นะครับวางทันหรือเปล่าจัดไปดิครับโอ้โหทันด้วยครับผมสุดยอดแต่ว่ามันก็จะมีความผิดพลาดบางอย่างนะครับก็คือแบบพวกมอนที่โหลดไกลๆเนี่ยมันยังแบบยืนตรงอยู่นะครับผมมันไม่โค้งตามไปด้วยนะครับมันก็เลยแบบดูแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ว่าแค่นี้ก็ดูเฟี้ยวแล้วนะเป็นโลกแบบวงกลมนะครับผมซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยเราไปหาโหลดได้เลยนะครับ Resource Pack Animal Crossing นะครับผมและสำหรับอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันดีกว่าผมจัดไปเอาล่ะคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า Minecraft Golem แบบสมจริงนะครับปะทะแม่เหล็กนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับไหนดูซิจะเป็นไงครับโอ้โหแม่เหล็กอันยังใหญ่นะครับดูดิใหญ่โคตรนะครับซึ่งมันก็จะมีแบบคลื่นแม่เหล็กแบบนี้ด้วยนะครับผมอ่ะวางเหล็กไปครับเจ้านี้เหล็กก็สมจริงจัดเลยนะแล้วก็วางเป็น golem นะครับซึ่ง golem เฮ้ยกำลังโดนดูดเหรอผู้ชมดูดิเหมือนแบบกำลังละลายเลยอะโดนดูดเข้าไปหลอมรวมกับแม่เหล็กนะครับซึ่งมันเข้าไปเคลือบแบบนี้เลยเหรอโอ้โหสุดยอดจัดนะครับ golem คือแบบตายเลยเมื่อกี้เอาล่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมสามารถกดไปดูได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ